บ้านอื่นอาจจะกินของคาวก่อน แต่บ้านนี้ให้กินผลไม้ก่อน ซึ่งเราต้องพยายามหาเมนูอะไรที่ช่วยให้เขาอึด้วย
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง Hi
สวัสดีค่ะพลอยเองวันนี้คุณแม่มีเรื่องเล่าจะพามาดู พร้อมกินข้าว วันนี้แม่เตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อยแล้วจะมีแก้วมังกรปั่นบดนะคะ แล้วก็มีฟักทองบดนะคะ แล้วก็มีน้ำนมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับการทานอาหารมื้อนี้ และนี่ค่ะเก้าอี้ตัวใหม่ของเขาเป็นเก้าอี้กึ่ง CEO ผสมกับเก้าอี้ทานอาหาร ซึ่งสามารถนั่งทานอาหารได้ นั่งเล่นได้ สามารถปรับเอนนอนได้ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามไปซื้อกันได้นะคะ
บ้านอื่นอาจจะกินของคาวก่อน แต่บ้านนี้ให้กินผลไม้ก่อน ให้กินผลไม้ก่อน ก่อนหน้านี้กินแอปเปิลนึ่งบด แล้วก็ผสมนมแม่นิดหน่อยนะคะ เอ้ยยิ้ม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  ซึ่งเราต้องพยายามหาเมนูอะไรที่ช่วยให้เขาอึด้วย ล่าสุดคือ 3 วันกว่าจะอึแน่ อันนี้ครั้งแรกที่กิน แก้วมังกร เป็นไงคะลูก เยอะ
อร่อยนะ
ได้ไหม มันแบบ มาเล่นมาเล่นเหรอครับอันนี้
อืม
มันเหมือนผักครับ <laughs> หน้าไม่ค่อยแฮปปี้เลยอ่ะ ไม่ชอบครับ ไม่กลืนเลยครับ
อืมเอา
อุ้ยอ๋อ แปลว่าอันนี้ไม่ผ่านนะคะ
อืมอืม
อันนี้ไม่ผ่านนะคะ
ข้าวไปเลย
ข้าม ข้ามครับ ข้ามไปกินข้าวเลยครับ แปลว่าผลไม้อย่างเดียวที่ตอนนี้เขากินได้ก็คือแอปเปิลนึ่ง เท่าที่ลองมา แต่ข้าวเนี่ยชอบมาก ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ นี่คือให้ไปประมาณ2ช้อน 2ช้อนโต๊ะ ของโปรด งาม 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 โอ้มองกล้องใหญ่เลยนะ มองกล้องใหญ่เลยนะ กินโชว์กล้องครับ กินโชว์พี่ๆเขาครับ ฮะ เป็นไง ของโปรด อันนี้ของโปรดเขาชอบอยู่ละ กินหมดถ้วยเลย เมื่อวานคือกินไป2ช้อนไม่พอ อยากเบิ้ล อยากเบิ้ลเพิ่ม ซึ่งต้องบอกว่าพอลูกเริ่มกินข้าวแล้วอะ เรื่องอึนี่คือเป็นเรื่องระดับชาติของแม่ๆจริงๆนะ ลูกไม่อึนี่คือเครีย มาก ล่าสุดพร้อมไม่อึ3วัน ก่อนหน้านี้มี4วันคือแรงสุด เราก็พยายามแบบไม่อยากสวนไม่อยากอะไรเขาเนาะ แต่คุณหมอบอกว่าแม่สามารถสวนกระตุ้นช่วยได้ ก็คือโดยการเอาแบบนิ้วก้อย เสียบวัสลีนแบบทาวัสลีนแล้วก็แหย่เข้าไปที่รูก้นนะคะ แต่ก่อนที่จะใส่ก็คือต้องใส่ถุงมือก่อน ล้างมือให้สะอาดใส่ถุงมือนะ แต่พอยังไม่ได้ลองสูตรนั้นนะ เพราะว่าไม่กล้า ล่าสุดก็คือได้ใช้ไอตัว ตลอดวัดไข้อะแล้วก็ลองทาวัสลีนแล้วก็แหย่เข้าไป แล้วก็มีตัวยาชื่อกลีเซอรีนนะคะ กลีเซอรีนอันนี้คุณหมอแนะนำมาเลยนะคะว่าถ้าเด็กแบบท้องผูกจริงๆ แล้วแบบอยากสวนเขาก็คือสามารถใช้ได้ ซึ่งล่าสุดพร้อมคือพอสวนไปยายังไม่ทันละลายเลยจ้ะ อึออกมาแล้วนะคะ แปลว่าเราก็ต้องรอดูให้เขาแบบ ให้เวลาเขาอึซะหน่อยเนาะ บางคนอาจจะแบบ3วัน 4วัน 5วัน ถ้าเขาไม่ได้ร้องไห้งอแงก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะคะ นี่ มัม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  จากการที่ซ้อมกินข้าวมาพร้อมน่าจะกินมาประมาณ2อาทิตย์แล้ว ก็รู้สึกว่าชอบของคาวมากกว่าของหวาน ผลไม้นี่คือไม่ชอบเลย น้ำส้มแอปเปิ้ลหรืออะไรเงี้ย คือต้องพยายามแบบฝืนสุดๆ ส้มนี่คือกินล่าสุดคืออ้วกพุ่งนะจ๊ะ แต่แอปเปิ้ลพอได้ พอแอปเปิ้ลเนี่ยแปลกมากเลยทุกคน คือตอนแรกมันเปรี้ยวใช่ไหม แต่พอเราเอาไปนึ่งอะ แล้วมาบดให้เขากินอะ แอปเปิ้ลหวานเฉยแบบหวานมาก หวานเหมือนใส่น้ำเชื่อมเลย ซึ่งอันนี้คือพร้อมพอกินได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นผลไม้อย่างหนึ่งที่เขาทานได้ ส่วนแม่ๆคนไหนมีไอเดียการทำกับข้าวมื้อแรกของลูกยังไง หรือว่าทานอะไรแล้วทำให้ลูกอึลูกถ่ายได้แบบสบายๆท้องก็มาแชร์กันได้ในคลิปนี้เมนได้เลยนะคะ ว้าว นี่ สำหรับหลายๆคนสงสัยนะว่าพร้อมอายุเท่าไหร่ทำไมกินข้าวแล้ว คำตอบคือพร้อมอายุ5เดือนนะคะ เริ่มทานเนี่ยได้ตั้งแต่ตอนประมาณ4เดือนกับอีก3สัปดาห์นะคะ เขาก็เริ่มลองเริ่มชิมนะ มื้อแรกของเขาเนี่ยเราให้ทานเป็นข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องต้มแล้วก็เอาไปบดแล้วก็ เอาผสมกับนมแม่ ซึ่งเขาชอบมากเลยอ่ะข้าวกล้องอ่ะ แล้วตอนนั้นคือกินแล้วก็ถ่ายดีด้วยนะ แต่พอเราเริ่มแบบเริ่มใส่เป็นอะโวคาโดใส่ผักใส่อะไรเงี้ย เขาก็เริ่มแบบลำไส้เริ่มงงแล้ว เริ่มปรับตัวนะคะ แต่ก็ต้องพยายามฝึกให้เขากินไปเรื่อยๆ เพื่อลำไส้เขาจะได้พัฒนาไปด้วยนะคะ ดูดิ แป๊บเดียวหมดแล้วอะ เฮ้อ เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย ไม่พอใใช่ไหม แล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับคือตอนแรกแม่ไม่รู้ว่าลูกกินข้าวแล้วต้องกินน้ำด้วยปรากฏคือ คุณหมอบอกว่าถ้าลูกเริ่มทานอาหารแล้วสามารถให้น้ำเขาได้นะคะประมาณแบบ 1-2 ออนแล้วแต่ปริมาณลองเทียบกับว่าเขากินเท่าไหร่ก็คือเขากินข้าวประมาณเท่าไหร่ก็คือให้เขากินน้ำตามไปด้วยอย่างเงี้ยก็จะได้ช่วยให้ลูกอึง่ายขึ้นด้วยค่ะ จุ๊บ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  ส่วนพร้อมนะคะก็กินข้าวแล้วใครบอกว่านมจะกินน้อยลงนะคะ <laughs> กินเท่าเดิมอยู่นะคะตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังโตด้วยเขาก็เลยแบบต้องการสารอาหารเพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะว่าก่อนหน้าที่พลอยจะตัดสินใจเริ่มให้เขาทานข้าวเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า เราให้น้องพร้อมเนี่ยทานค่อนข้างเยอะนะประมาณแบบ5ออน5ออนครึ่งแล้วตอนก่อนนอนเนี่ยให้7ออนแต่ปรากฏว่าเขาแบบหิวทุกประมาณ2ชั่วโมงเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนมอย่างเดียวเริ่มไม่อยู่ท้องเขาแล้วอันนี้ก็คือปรึกษาหมอแล้วแต่ละคนนะคะเด็กแต่ละคนพัฒนาการไม่เท่ากันก็ยังไงแม่ๆก็ปรึกษาคุณหมอประจำตัวของน้องได้เลยนะคะว่าควรเริ่มหรือยังเริ่มได้เมื่อไหร่ส่วนพร้อมเขาเริ่มได้แล้วแต่หลักการง่ายๆของการเริ่มของเด็กนะคะถ้าคุณแม่ๆอยากดูสังเกตง่ายๆก็คือเด็กจะเริ่มนั่งได้แล้วนั่งแบบนั่งประคองตัวได้นะคะนั่งหลังตรงแล้วนะคะแล้วเขาก็เริ่มหยิบจับของเข้าปากอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เริ่มเนี่ยพอให้กินเขาก็เริ่มกลืนเป็นแล้วก็ถือว่าผ่านเริ่มกินข้าวได้ค่ะ เอาอีกไหมคะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสูตร เป็นไก่ ผสม กับ ผัก ดูซิว่าจะชอบไหม อันนี้โอเคไหม โอเคเหรอ ว้าว อุ๊ยไม่เอาเหรอไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบไม่ชอบใช่ไหม ชอบฟักทองมากกว่าเหรอ ชอบฟักทองมากกว่าเหรอคะ ชอบฟักทองมากกว่าใช่ไหมแปลว่าชอบฟักทองนะ กิน เอาละค่ะวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะก็มาแชร์ไอเดียสำหรับการทานข้าวมื้อแรกของพร้อมส่วนใครมีไอเดียอะไรแม่ๆมีเมนูไหนที่แนะนำก็สามารถแนะนำมาได้วิธีการอะไรที่สามารถกินแล้วให้ลูกก็แชร์กันมาได้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่เพจแล้วก็ YouTube ของพลอยด้วยนะคะชื่อพลอยอัยดากับคุณแม่มีเรื่องเล่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะพลอยเองและ พร้อมเองค่ะ พร้อมเองครับบายแล้วบาย
Boom.
Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย